สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Tumber Me หกห้า นะคะ หรือ YouTube Rookie P Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็พาน้องสองคนนี้มานะคะพามาทำไม ก็อย่างที่บอกไปเลยนะคะว่าเอ่อประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะ ก็จะมี เอ่อแก้วหนามออกใหม่สองสีนะคะ ซึ่งตามที่คาดการณ์กันไว้นะคะ เพราะว่าหน้าเพจเอ่อ Starbucks ยังไม่ได้ลงแบบเป็น Official นะคะ แต่มีการคาดการณ์ไว้ค่ะว่าจะเป็นตัวนี้ดำ matte นะคะ แล้วก็เป็นตัวสีรุ้ง ตัวแรกนี้นะคะ อันนี้ออกเมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะ ก็เลยพอดีมีอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะคะ จะได้ตัดสินใจกันว่าแบบเฮ้ยฉันจะไปตามเก็บดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่สายสะสมที่เป็นแบบอย่างเพจนะเพจสะสมถ้าแบบมีก็เจอก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอย่างบางคนอาจจะเอ่อชอบแค่สีนั้นสีนี้แล้วก็ซื้อไปใช้งานอะไรเงี้ย ก็จะได้ดูไปด้วยกันเลยนะคะ หรือสำหรับใครที่จะเป็นสายสะสมอยากจะดูแบบ detail ก่อนอะไรก่อนอะไรเงี้ยก็ได้เลย เพราะว่ารูปเนี่ยเพนเชื่อว่าทุกคนอะ ใครที่เป็นสายสะสมหรือว่าติดตามแก้วอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบสามารถหาแบบ รูปอะไรเงี้ยได้ตาม ไอ จี ได้ตามแบบ เอ่อเว็บไซต์ทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเป็นวิดีโอก็ไม่แน่ใจว่า จะมีคนมาถ่ายให้ดูกัน เยอะหรือเปล่านะคะ แต่ในส่วนของตัวเพจอะไรเงี้ยก็มีก็จะเอามาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ใบแรกนะคะขอเอาน้องแมทเลย เพราะคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะมาแรงที่สุดในครั้งนี้นะ อ่ะ หนูเธอไปก่อนลูก ใบแรกนี้นะคะก็จะเป็นน้องหนามดำแมทนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆ อ่า ภาษาอังกฤษตัวนี้น่าจะชื่อ Matte Black นะคะ นี่นะ เนื้อ เอ่อ texture เขาก็จะเป็นหนาม แต่เป็นด้านด้านแบบนี้ นี่ค่ะ โลโก้ก็จะเป็นแบบเป็นแกะสลักลงไปอย่างนี้เลย ฉันเรียกถูกแล้วปะแกะสลัก ก็แบบแบบนี้เลยนะ คือที่คิดว่าน่าจะมาแรงอ่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเพจน่ะสะสมแก้วหนามอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ได้ลงแบบ Facebook ตัวเองบ่อย พวกเพื่อนๆผู้ชายก็จะแบบ เอออยากได้บ้างแต่ไม่มีสีแมนๆเลยอะไรเงี้ย สีเนี้ยเพนว่าน่าจะเป็น ส่วนใหญ่ผู้ผู้หญิงก็จะใช้เนาะหนามอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะใช้หรือสะสมอะนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชายอะไรเงี้ย น่าจะโดนกับสีดำแมทนะ คิดว่า เนี่ยถ้าคุณผู้ชายถือนะจะแบบชิคชิคคูคูเลย แต่ว่าอาจจะติดขัดตรงที่แบบไซส์ใหญ่อะแบบมันมันสูงไปบางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะว่า โดยการใช้งานแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพนก็เคยใช้เอาเอาหนามสีหนึ่งไปใช้ก็รู้สึกแบบติดขัดเล็กน้อยเหมือนกันนะคะ แต่ใจรักนะก็พยายามทู่ซีใช้ไปนะอ่ะกลับมากลับมา เดี๋ยวไว้แบบใช้สะดวกไม่สะดวกไงเดี๋ยวไว้ทำเป็นอีกคลิปละกัน น้องดำ matte นะคะ นี่เลยอ่ะให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ นี่นะ ตัวหลอดเขาก็จะเป็นสีดำธรรมดาเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แก้วหนามที่เป็นสีโทน matte อะหลอดเขาจะเป็นสีพื้นอยู่แล้วเนาะจะมาทำเป็นแบบกรุ้งกริ้งอย่างนี้ก็น่าจะแบบไม่ work นี่ก็คือเป็นดำเป็นพลาสติกสีดำธรรมดานะคะ ตรงนี้ก็จะมีสกรีน Starbucks อยู่นะ นี่ ถ้างานรีวิวต้องมีเอามือบังอยู่นะนี่นะคะ แล้วก็ด้านในก็เป็น อ่า ตามนี้เลยก็คือ สังเกตว่าส่วนใหญ่ที่เป็น matte นะ ก็คือด้านในอ่ะ มันก็จะเป็นสีทึบนะคะ ตามสีแก้วนะ อันนี้ก็ก็ทึบนะคะ ไม่โปร่งแสงนะคะ ส่วนใหญ่แก้วหนามนะคะ ก็อย่างที่เคยบอกเลยก็จะเป็นแก้วสองชั้นนะคะ แต่จะเป็นแบบพลาสติกสองชั้น มันก็จะไม่ได้เก็บความเย็นได้นานเท่าแบบเอ่อรุ่นอื่นๆนะคะ เพราะว่าคนอ่ะก็จะถามมาเยอะเหมือนกันว่าแบบเออมันเก็บความเย็นดีไหมนะ เดี๋ยวเอาไว้มาทดลองให้ดูกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะมาทดลองเอาน้ำแข็งใส่แล้วปิดฝา ใส่หลอดปกติเพราะว่าฝาเขาเป็นรูใช่ไหมมันจะไม่ได้ปิดตลอดอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะเอามาลองให้ดูกันว่า ผ่านไปกี่ชั่วโมงน้ำแข็งละลายไปแค่ไหนแล้วกันเนาะอ่ะให้ดูตัวฝาค่ะ ตัวฝาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะ แบบนี้ ด้านข้างๆก็จะเป็นหนามเล็กๆนะคะ ด้านในก็จะเป็นฝาทึบแบบนี้นะ นี่ นี่นะคะน้อง matte black นะคะหนึ่ง เสร็จแล้วสวยไปหนึ่งนะ อันนี้ก็ชอบ อุ้ยเข้ากับชุดวันนี้ดำๆแต่สีนี้รู้สึกจะ pre มาสองใบแต่ว่าไม่ได้ใช้เอาเก็บไว้ อันนี้เพน pre มาจากอเมริกานะคะ นี่เลย เป็นของอเมริกานะ ใบนี้ก็จากอเมริกาเหมือนกัน อ่ะ ตัวนี้นะคะ แถลงข่าวไปเรียบร้อยละ คือบอกก่อนว่า อันนี้บอกบอกล่วงหน้าเลย กันนู่นนี่นั่นใดๆ อันเนี้ยเพนพีมาจำราคาเป๊ะไม่ได้แต่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นเอ่อครั้งเนี้ยขายในไทยอ่ะมันจะ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เท่าที่เช็คมานะ ที่รู้มาก็คือราคายังไม่ขึ้นยังเป็น แปดร้อยห้าสิบ บาทอยู่ แต่ว่าใครที่ไม่ได้ไปซื้อเอง บางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็รอซื้อราคา resale เพนแนะนำอย่าซื้อแพงกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เพราะเอาจริงๆ pre มาจากต่างประเทศก็คือเอ่อราคานี้เลย ถ้าเกิดจะมาซื้อ resale ในไทย พันแปดร้อย สองพันสองร้อย อะไรเงี้ย ไม่แนะนำนะ ลองไปดูในกลุ่มมันก็จะมีขายแบบถูกกว่านี้นะ อันนี้เออมีคนหลังไมค์มาด้วยว่าปล่อยแก้วบ้างไหมไม่ได้ปล่อยนะ คือถ้ารุ่นไหนมีเยอะเกินแบบสี่ใบอาจจะมีเอามาปล่อยแต่ว่าเอออย่างเงี้ยมีสองใบก็จะไม่ได้ปล่อยนะก็จะเก็บไว้นะคะแต่ถามว่าเอ่อวันที่ยี่สิบสี่นี้เข้าไทยไหมเออเข้าไทยแล้วเพจยังตามไปเก็บอยู่ไหมอันนี้บอกก่อนว่าไปนะเพราะว่า เอ่ออย่างคราวคลิปที่แล้วอ่ะที่บอกว่าเป็นเอ่อ disco ball อ่ะไอตัวที่เป็นกริดอะค่ะอันนั้นไม่ไปเพราะว่ารุ่นนั้นเอาจริงๆไม่ไม่ได้ปังมากก็ไม่ได้อยากมีเยอะมีใบเดียวให้รู้ว่ามีพอแต่อันเนี้ยหนามเนี่ยบอกก่อนว่า จากประสบการณ์ที่ฟังมาเพราะว่าเขาอะออกมาหลายประเทศออกออกมาหลายครั้งนะคะประมาณ สองถึงสาม ครั้งไม่เกินเนี่ยหนึ่งหรือสองหรือสองหรือสามเนี่ยเพชรไม่แน่ใจนะแต่สีดำอะ มันไม่เหมือนกันทั้งที่เป็นดำแมทนะแต่ความเงาความด้านมันมันจะต่างกันนิดนึงเพราะฉะนั้นครั้งนี้วันที่ยี่สิบสี่เพนก็จะไปเหมือนกันแต่ก็คือจะไปเอามันเปรียบเทียบดูว่ามันเหมือนกับแบบดำเมกาหรือเปล่าเพราะว่าพอเราเล่นไปลึกๆเราก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อ ตูดเมกาดูแบบเก๋กว่าอะไรอย่างเงี้ยเออจะมีความดัดจริตเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ก็จะไปนะ อ่ะ น้องแมทดำจบนะต่อไปน้องคนนี้ค่ะ น้องคนนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่ารุ้งเนาะสีรุ้งเนาะสีรุ้งกุ้งกริ้งนะคะ อันเนี้ยเพชรจะบอกก่อนว่าโผมันออกเนี่ยโผที่ว่าจะออกวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสีรุ้ง แต่ทีเนี้ยรุ้งน่ะ เดิมอ่ะมันมีมาสองสีนะคะอันเนี้ยคือเบอร์หนึ่งแล้วก็มีอีกอันนึงเป็นรุ้งเบอร์สองเดี๋ยวเอาให้ดูเตรียมไว้ละ อ่าแต่เมื่อวันที่ห้าพฤษภานี้นะคะเพิ่งมีรุ้ง อีกออกอีกสีหนึ่งออกที่เม็กซิโกนะคะเม็กซิโกเนี่ยถ้าใครแบบเล่นเนี่ยจะรู้ว่าแบบตามยากราคาสูงส่งช้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ อันนั้นน่ะอาเพนบอกก่อนอันแรกตามความรู้ที่ที่รู้มานะ สีที่ออกแบบหลายสีเนี่ยสีรุ้งเนี่ยเออขอหันข้างหลังให้ดูดีกว่า อันเนี้ยเป็นอันแรกที่ออกนะคะสีรุ้งก็คือสีนี้เลยเนี่ยม่วงฟ้าเหลืองแล้วก็ไล่โทนมาแดงอย่างนี้นะอันนี้คืออันแรกที่ออกนะคะเดี๋ยว detail เดี๋ยวให้ดูทีหลังขอเล่าประวัติการก่อน อันที่สองอันนี้แถมแถมให้ คืออันนี้ อันเนี้ยออกรู้สึกจะที่อเมริกานะคะส่วนรุ้งคนนี้ อ่ะรุ้งคนนี้ อันเนี้ยก็คือออกที่จีนจะเป็นน้องรุ้งเหมือนกันแต่ออกที่จีนแต่ก็จะมีความแตกต่างกันเนาะส่วนอีกรุ้งนึงที่เพิ่งออกนี่เลยห้าพฤษภานี้เลยนะคะ เขาจะเป็นอันนี้มันจะโทนแบบหลากสีถูกไหมโทนเนี่ยโทนหลากสีกันแต่ว่าอันนั้นน่ะจะเป็นโทนออกโทนสองสีที่ที่ที่เห็นนะคะมันจะมีม่วง มันจะเป็นม่วงเหลือบไปฟ้ามันจะแค่นี้เลยม่วงเหลือบไปฟ้า มันจะแค่นี้เลยเพราะฉะนั้นน่ะ ตอนนี้นะคะเท่าที่โผออกมาโผออกว่าเป็นสีรุ้งนะคะโผออกว่าเป็นสีรุ้งแต่มีบางท่านนะคะ confirm มาว่าตัว เอส เค ยู ก็คือเป็นรหัสของเขาเนี่ย ตัว เอส เค ยู อ่านเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตัว เอส เค ยู มันจะมีรหัสตรงตูดอยู่นะคะ แบบนี้ บางโผแรกเนี่ยโผแรกออกมาว่าเป็นสีรุ้งใช่ไหมโผที่สองเนี่ยเขาออกมาว่าเป็น เอส เค ยู นี้ เอส เค ยู นี้ก็คือสีนี้นะคะ แต่ ก็จะมีบางท่านมามาแจ้งว่าไม่ใช่ จะเป็นจะเป็นรุ้งเม็กซิโก ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน แต่ถ้าว่าเอาตามแบบที่เพนเอ่อ ตามข่าวอยู่นะ เขาว่า เอส เค ยู นี้ เพนเลยเอาตัวนี้มาให้ชมกัน แต่อ่าอันที่ว่าเป็นเม็กซิโกเนี่ย อันนี้เพนยังไม่มี ไม่สามารถเอามาให้ดูได้ แต่เดี๋ยวจะลองหารูปให้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแปะให้ดูเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน ถือว่าถือว่าให้ดูรุ้งสองอันไปเลยเนาะ เดี๋ยวถ้าได้เม็กซิโกมาค่อยทำมาเปรียบเทียบรุ้งทั้งสามสีอีกอันละอีกทีละกัน รุ้งนะคะ รุ้งหนึ่งนะที่อันนี้เป็นโผที่คาดว่าจะออกในไทยนะ รุ้งหนึ่งเพนจะเรียกอันนี้รุ้งหนึ่งรุ้งสองเนาะเพราะว่าอันนี้ออกคนแรกอันนี้ออกคนที่สองนะคะ นี่เลยให้ดูเลย รุ้งอะโทนสีก็จะคล้ายๆกัน ต่างกันชัดๆเลยตรงที่ตัวโลโก้นะ ที่ตัวโลโก้เป็นโลโก้เป็นเหลือบสีกับโลโก้ขาวจั๊วนะคะ แล้วก็ฝาฝาใสกับฝาสีเนาะคืออันนี้อันเนี้ยมันเหมือน สีอยู่ข้างใน แล้วก็ข้างนอกอะ ตัวตัวหนามอะเป็นเป็นสีใส นะคะ ส่วนอันเนี้ย ขอดูขอเล็งชัดๆก่อน ขอคือมันรู้สึกเหมือนว่าสีมันออกชัดกว่า นะ ตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเพจให้ดู detail นะคะ หลอดจะเป็นหลอดแบบเกลียวนะคะ แบบที่เพนเพนบอกว่าเพนชอบ ก็คือหลอดเกลียวใดๆ นี่กรุ้งกริ้งนะอันนี้ มาใช้กับ matte ก็ไม่เข้าเนาะ อ่ะเอา อ้าว อ่ะ <laughs> งง อันนี้ข้างในขาวจั๊วทุกคนเป็นขาวขุ่น ไม่ใช่ใส เป็นขาวนะ แล้วก็เอ่อ อันนี้คือแบบเคยเจอรุ่นที่แบบมันเป็นใสๆข้างในที่เพนเห็นมันจะเป็นกระดาษอะกระดาษสีใสแล้วก็อันนี้อีกทีนึงเนาะ ข้างในก็จะเป็นใสแบบนี้ โลโก้ก็จะใสนะคะ นี่ให้เห็นว่าไอตัวใสๆก็จะเป็นลายน้องเงือกนะคะ แต่ตรงนี้เป็นสีขาวนะ ก็ตามนี้เลย ส่วนอันนี้ก็คือใส่ปริ้งปรังมากนะคะ นี่ใส่ปริ้งปรังเลย กรุงกริงนะ นี่ ก็จะเป็นรุ้งนี้ ตามโผคือรุ้งนี้นะ แต่เดี๋ยวจะแถมรุ้งนี้ให้ดู แล้วเดี๋ยวแบบถ้าได้ถ้าได้รุ้งอีกอันนึงมาแล้วเดี๋ยวเอามารีวิว รุ้งนี้ก็เป็นรุ้งจีนรุ้งสองนะคะ รุ้งสองเนี่ยที่เพนบอกว่าบางอันนะหน้าตาดีแล้วดูหลอดดิ ความจริงหลอดอะความรู้สึกนะน่าจะเป็นสีแดงแล้วเป็นสไปรัลแบบเนี้ยจะดูแบบกิ๊บเก๋กว่าเดิมนะ อันนี้หลอดก็คือแบบไม่ลงทุนเลยพี่พี่จ๋า หลอดใสมากจ้ะพี่จ๋า แต่ก็มีแบบสกรีน Starbucks นะแต่เป็นหลอดใสพี่จ๋า ของจีนนะพี่จ๋า พี่จีนไม่ลงเลยอะไม่ลงทุนเลยอะ อ่ะจีนนะอ่ะป้ายจีนนะจ๊ะนี่ป้ายโลโก้จีนจะเป็นอย่างนี้นะ แต่อันเนี้ยข้างในสวยแต่ข้างในไม่มีใครเห็นไงนี่ยกเว้นแล้วก็เปิดดูวิบวับเองเห็นปะข้างในมันจะเป็นแบบวุบวุบวุบอย่างนี้นะคะ เป็นเหมือนเคลือบไว้เพนเพนไม่แน่ใจว่าเขาเรียกยังไงนะ เป็นแบบนี้เลยเคลือบแบบรุ้งรุ้งสีสีนะ กรุ้งกริ้งแล้วก็ฝาเป็นสีแดงแต่เป็นแดงแบบใสนะเป็นแดงใสเนี่ยถ้า ถ้าบังก็ยังเห็นผมเห็นดำๆอยู่ข้างหลังนะคะ อ่ะแค่นี้เลย ก็ วันที่ยี่สิบสี่นี้เนาะ Starbucks นะคะแต่เอาจริงๆถ้ารอชัวร์ๆประมาณสักวันที่ยี่สิบ สอง ยี่สิบสามก็รอติดตามหน้าเพจ StarbucksThailand นะเขาก็จะมีส่งสารมาว่าแบบเดี๋ยวจะออกนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้จะเห็นสีจริงละว่าสีไหนก็มาดูกันเนาะเพราะว่าอันอัน อย่างที่บอกอ่ะอันนี้คือเป็นโผนะเรารู้มาก่อนเราก็เลยแบบว่าเฮ้ย เอามาเล่าให้ฟังเอามาให้ดูกันก่อนนะคะว่า ยังไงนะทุกคนจะได้แบบอืมไปรอว่าเฮ้ยฉันไปเอาดำ matte ดีกว่าเฮ้ยฉันไปเอารุ้งดีกว่าเฮ้ยหรือฉันไปเอาสองสีดีกว่าหรือว่าคอลเลกชันนี้ไม่เอาไม่ชอบไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เลยนะแต่อย่างที่บอกว่า โผนะออกดำ matte อะแน่ๆแต่รุ้งเนี่ยไม่มั่นใจว่ารุ้งไหน แต่ว่าเสียงส่วนส่วนมากที่ได้ยินมาก็คือออกรุ้งหนึ่งนะคะ เอส เค ยู นี้นะคะเพราะว่า เอส เค ยู ของแต่ละอันน่ะ ก็จะไม่เหมือนกัน ไหนดูดิ เลือก เอส เค ยู เดี๋ยวเพนก็จะไปศึกษาเพิ่มเติม อันนี้ไม่เห็นมีเลย นะก็ตามนี้นะคะถ้าเกิดว่าออกมาไม่ใช่รุ้งนี้ก็อย่าด่ากันนะเพราะว่ามันเป็นโผเนาะทุกคนมันยังไม่ได้ว่ามีแบบ ออกมาเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอามาให้ดูกันก่อนล่วงหน้าจะได้มีเวลาตัดสินใจใครเห็นคลิปนี้ก่อนใช่ไหมก็จะได้ไปหาข้อมูลนะคะเพราะวันนี้วันที่ประมาณ สิบ สิบหกเนาะ ก็ทุกคนจะได้ไปหาข้อมูลกันก่อนกว่าจะวันที่ยี่สิบสี่เนาะจะได้มีข้อมูลกันนะคะเพราะว่า เมื่อวานบังเอิญไปเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตนะแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ Starbucks นะ ก็เลยก็เลยแวบเข้าไปถามให้ว่าแบบเฮ้อรุ้งไหนแน่ออกจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปหาข้อมูลมาให้เพราะว่าตั้งใจคือรู้แล้วว่าโผออกสองสีนี้แต่ไปถามเอ่อที่ช็อปเพื่อ confirm อีกทีใช่ไหมเพราะว่าเวลาเรามาอัดคลิปเราก็อยากจะได้ข้อมูลที่แบบ ให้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 จริงให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยให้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 ทุกคนที่ดูคลิปได้ข้อมูลมากที่สุดเขาก็บอกว่าอ่ะดำ matte ค่ะส่วนรุ้งเนี่ยจริงๆอ่ะ เหมือนเขา เขายังเข้าใจเป็นตัวอื่นนะเราก็บอกว่าเอ๊ะตัวนี้หรือเปล่าคะพี่อะไรอย่างเงี้ยก็เอารูปให้ดู เขาก็บอกว่าเอ่อ ตัวนี้แหละเพราะว่าเพราะว่าจริงๆอ๋อขอโทษขอโทษเพนจำผิดจริงๆแล้วอะเพนไปถามอีกรุ่นนึง เมื่อวานเนี่ยมีกระแสข่าวว่าไอ้รุ่นแพงๆอ่ะมันจะมีรุ่นนึงแต่ยังไม่บอก ยังไม่รู้แน่นะขอยังไม่บอกรุ่นนั้นจะเข้าจริงหรือเปล่าฉันก็เอารูปนั้นนั่นแหละไปถามเขาเขาก็เอ๊ะเหมือนจะใช่นะคะนู่นนี่นั่นพอเขาไปดูรูปมากลายเป็นใบนี้จ้ะกลายเป็นสีนี้ที่ที่พนักงาน Starbucks บอกนะเพราะฉะนั้นเพนก็เลยเออเชื่อมั่นว่าเออน่าจะอันนี้แหละน่าจะสีนี้แหละนะคะตามรูปที่เขาให้มานะ แล้วก็เออส่วนไอตัวที่ว่า พูดไปเมื่อกี้เดี๋ยวไว้โผล่ออกแน่นๆก่อนได้วันออกเดี๋ยวมาอัดคลิปกันอีกแน่นอนค่ะทุกคนไม่งั้นคลิปนี้นะคะขอจบไปกับน้องดำ matte นะคะดำดุอันนี้แล้วก็น้องรุ้ง Colorful นะคะอันนี้นะคะให้ทุกคนได้ติดตามกันเนาะว่าจะไปซื้อหรือไม่ซื้อใครดูคลิปนี้แล้วช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะว่าชอบสีดำหรือชอบน้องรุ้งนะคะยังไงคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย